สวัสดีครับ ผมทนายภาคย์พิชาญ นกแลนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของถ้อยคำที่ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะครับ การกระทำที่จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 จะต้องมีการกระทำที่ครบองค์ประกอบตามมาตรานี้คือ 1. ผู้ใด 2. ใส่ความผู้อื่น 3. ต่อบุคคลที่ 3 4. โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง และเป็นการกระทำโดยเจตนาครับ และคำไหนบ้างที่พูดแล้วเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 มาดูกันครับ 1. กะหรี่ที่ดิน ซึ่งหมายถึงผู้เสียหายในสำนักงานที่ดินค้าประเวณีเป็นหมิ่นประมาท ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2371/2522 2. คนจัญไร ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7301/2559 3. อีเฒ่าหัวหงอกและมึง ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8752/2558 ดังกล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็คือตัวอย่างถ้อยคำที่ถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท เมื่อได้กล่าวใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ มีปัญหาข้อกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ ขอให้ความยุติธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ